MOGGY COUNTRY พร้อมจะบริการ ฝากบอกพรรคพวกคุณไปรวมกันมา story มากมายแบบว่าโคตรแน่น อิสระให้คุณได้โลดแล่น
นี่นี่มานี่มานี่
เพลงอะ
เดี๋ยวพี่เสกรถเดี๋ยวพี่เสกรถ อ่านี้ปั๊บปั๊บโอเคขึ้นมาเลยน้องกด F กด F ขึ้น
ไหนวะไอ้เหี้ยรถมึงยังไม่โหลดเลยไอ้สัตว์
แป๊บดึงไอ้เหี้ย มาแล้ว
รถมึงยังไม่โหลดเลยเออเอา
กด F กด F มาแล้วเลยเลยน้องขึ้นมาเลยน้อง
ไอ้เต้า รถมึงโคตรตะน้องอ่ะ
น้องกดเคป่าวะ
โหแหลกแหลกแหลกโอ้โห
ขาด โอ้น้อง
แหลก
ระวังตกโลกนะน้องใจเย็นไปไปหนึ่งเราหา
โอ้โหไอ้เหี้ยความแหลกนั่นคืออะไรกันโอเค
ไอสัตว์เลยเลยน้องอีเมลไอ้เหี้ยแหลกอีเมลอีเมลกูแหลก
โอ้ย
ไอ้เหี้ยน้องอีเมลจ๋าพี่แหลกมากเลยน้องถ้าพี่ขับชนอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจ ไอ้เหี้ยแหลกสัตว์เลย
กูค้างเลยแหละกูไม่แหลกหรอกไอ้เหี้ยกูโอ้โหเซิร์ฟดีจังเลยครับ
โอ้ ยไอ้เหี้ยเสาไฟฟ้ากินไปละอันหนึ่งไอ้เหี้ยรถกู
เซิร์ฟโอ้โห โอ้โหใครบอกไม่กระตุกนะกูจะตบไอ้สัตว์
โอ้พี่จำได้ว่าเมืองสุพรรณเราไม่แหลกขนาดนี้นะน้อง เมืองสุพรรณแล้วน่าจะลื่นกว่านี้นะ เสือกตกแมปที่หมายเลยอะ
ไม่เสี่ยงอ่ะกูว่ายังไงก็ตกว่ะไอ้สัตว์โอ้โห
ยังยังยังอย่าดูถูก
ไอ้เหี้ยมึงขี่รถหนีตำรวจนี่มึงหนีไม่ได้นะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งมองไม่เห็นนี่แบบรถแบบวาร์ปได้เคยเห็นรถวาร์ปได้ปะ
โอ้โห
อุ้ยเข้าไว้
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงกูอยากให้มึงดูไอ้เหี้ยแบบไม่โหลดไอ้สัตว์
ดีแค่ไหนที่ไม่ตก map ดีแค่ไหนอ่ะ เออก็ถือว่าขับรถเพื่อโหลด map แล้วกันเนาะเออถือว่าขับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ map ไม่โหลด โอ้โหโอ้โหรถเลยบุหมุนมันเบเบดเลย
ความแหลกนี่มันคืออะไรกัน เล่นไปเล่นนานๆไปเดี๋ยวก็เอ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ว่าเราจะตกโลกเลยมึง
เหี้ย เกือบเลย ใช้คำว่าเกือบโอ้ map โคตรสวยเลยอีเมล เลยน้องอีเมลเราใกล้ถึงสวนกุหลาบแล้วน้องทางไหนวะไอ้เหี้ย
เอาเอาไอ้เหี้ย
ทางนี้
เอาโอ้โหโอ้โหแหลกแหลกแหลกมึงมาแหลกมาแหลกมาแหลก
เย็นๆน้อง
เออเออค่อยค่อยเออค่อยค่อยดีขึ้นหน่อยสัตว์
เราต้องโหลด map เอาง่ายคือต้องขับรถวนสักรอบหนึ่งเดี๋ยวก็หาย lag เพราะมันต้องโหลด map ไง โอ้รถพี่มันแรงไงน้องรถแรงมากเลยป่าหรอกไอ้เหี้ยแหลกไอ้สัตว์แหลกขี้ผายเลยเซิร์ฟนี่
เหี้ยแหลกแบบแหลกแบบโคตรจะแหลกเลยอ่ะไอ้สัตว์
มึงมึงอย่าโทษเซิร์ฟไอ้เหี้ยคอมมึงอะกาก
อ้าวถ้าคอมกูกากคอมมึงอะ
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยจีเมล
คอมเราก็ไม่น่าจะต่างกันหรือเปล่าแล้วเราจะเปิดมายังไงก่อน
กด N พูดแล้วแหละคนอื่นอาจจะได้ยินแต่เราไม่ได้ยินนั่นเองก็แบบคนงง
หรอแล้วทำไมเราไม่ได้ยินเสียงคนอื่นพูดกัน
นั่นสิ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะขึ้นมายังไงเนี่ย ทางนี้ด้วย ไอ้เหี้ยกูจะขึ้นมายังไงกูจะ เกือบเลยอีเมลเกือบเกือบได้เป็นคุยกับหลากม่วงแล้ว
ไปคุยกับรากมะม่วง
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอสัตว์
มึง มึง
โคตรปั่นเลยเฮีย ดิฟเงี้ย เกือบแล้ว ไอสัตว์กูจะไปสวนกุหลาบทำไมมันยากจังวะ แล้วกูจะไปยังไงวะ ไอ้เหี้ย Google Map กูไอ้เหี้ย Google Map เอออ่ะกูจะไปยังไงดีเราจะทำยังไงดีอีเมลอี Google Map มันเอออ่ะ
กูก็แบบเออหรือมึง โอ้โหแหลกแหลกอีกแล้ว
ตามทางรถไฟไปดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราต้องไอ้นี่แล้วว่ามึงเราต้องขี่ทั่วทั่วประเทศแล้วเราภาพมันจะได้โหลดเว้ยส่วนกุหลาบอยู่นี่ไอ้เหี้ยมึงไปไหน
ก็ใช่ไง Google Map แม่งมาเอออยู่ตรงบนถนนเนี้ยแล้วมันก็หยุดตรงแค่ตรงนี้ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปยังไงต่อ
เขาไปเลยขี่ขึ้นเขาไปเลย
มึงอ้อมมาหรือเปล่า
ผิดกฎอะไรมึงแค่ขี่รถขึ้นเขาไอ้เหี้ยใครๆก็ขี่ปะวะ
สัตว์ขี่รถขึ้นเขาไม่ใช่ขี่รถไต่เขาอย่างนั้นเว้ย น้องอีเบลน้องบ้าไปแล้วเออ
อะไรของนายคะ
น้องน้องกูบ้าไปแล้วเอ้ย
พี่ชาย
น้ำมัน ไดโนเสาร์น้องอีเมล เห็นไดโนเสาร์ไหม
Welcome to Jurassic Park.
ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ก่อนเฮ้ยถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ก่อนอ่าลงรถลงรถ
แป๊บ
อีไอ้ใช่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 
ดับรถแป๊บ ไอ้เหี้ยนี่ เราจะถ่ายอย่างให้ดูไดโนเสาร์วะ เอาเอาเอาไอ้เหี้ยต่อยกูไม่รู้ดิไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ยายอย่ามายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
โอ้ยใส่แว่นยังไงเนี่ย เอ้าแล้วกูจะใส่แว่นยังไงวะเอาเชี่ยอะไรอีเมลแว่นแว่นพี่อะ
ไม่ต้องใส่ไอ้สัตว์
เอา ไอ้เหี้ยแว่นแว่นพี่หลุดอ๋ออีเมลแว่นพี่หาย
สมน้ำหน้าไอ้ควายเอ้ย
เอาไอ้เหี้ยช่วยที่บ่ายเลยเหี้ยพี่รังแกน้องพี่รังแกน้อง ไอ้เหี้ยน้องรังแกพี่อ่ะโอ้เหี้ยที่หาย แล้วเราไม่ต้องไปสวนกุหลาบแล้วเราไปที่อื่นดีกว่า ไอสัตว์แหลกที่เป๋งเลยเหี้ย
ความแหลกนี่มันคืออะไรกัน
ไปเอง
ลงเลยเอ้
อ้า
ย
ไอ้เหี้ยอี
อย่าชนกูอย่าชนมึงให้กูน้องมึงนะ
มึงจะ ไอ้เหี้ยน้องรักมึงจะรีบลงน้ำเหี้ยอะไรกูยังไม่จอดเลย
พี่เราหิวข้าว
เฮ้ยมีคนถือปืนระวังด้วยเราว่าเราไปดีกว่า จุดนี้มันไม่ดีเรากลับไปดีกว่า เอาไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวมึงโดนสอยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเหมือนเจอคนถือปืนไอ้เหี้ยพวกค้ายาหรือเปล่าอ่ะมึงจะทำไอ้เหี้ยอะไรก็เรื่องของมึง
พี่เมลอยู่ไหน
ก็ที่เดิมไงไอ้น้องเวนขึ้นมาด
จีเมลอยู่ไหนเนี่ย
ี ไอ้เหี้ยน้องกูโง่มากเลยอ่ะมานี่ขึ้นรถเร็ว
สมัครสิมึงคะสมัครปะล่ะ
สัตว์ขึ้นรถเร็ว
อุ้ย อย่าห่างรอก่อน
เร็วน้องอีเมลขึ้นมานั่นแหละไปกันเถอะ
รอน้องก่อน คอมน้องไม่ไหวแล้ว Gmail คอมน้องไม่ไหวแล้ว Gmail
โอ้จีจีพี่จีพี่จีเมลก็คอมอ๋อคอมคอมพี่คอมพี่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย มึงอย่าลืมดิเราเป็นคนสุพรรณด้วยเราต้องพูดสุพรรณ
อ้าวคนสุพรรณเนอะ โอเคน้องอีเมลจะไปไหนกันต่อดี
เออ
ไอ้เหี้ยไปไปไปไอ้สัตว์เอ้ยแหลก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยน้องอีเมลคอม
โอ้โหไอ้เหี้ย รถรถหวาบพี่จีเมลรถหนูหวาบจีเมล
คอม
รถมันหวาบป่ะจีเมล
โอ้เอารถพี่ดิฟเอารถพี่ดิฟได้เออดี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 
เออโอ้โห
ว้าวไอ้เหี้ยแหลกมากเอาเอาเอา
ค้างว้าว ว้าว
เอารั้วพังได้ไงอะ เอา ไอ้เหี้ยรั้วพังได้ไง
ความค้าง
What the fuck
หนูขี่เองไหมพี่จีเมล
เออมามาเออแถวนี้มีคนน้องอีเมลเราเราจะไม่เก็บที่ที่มีคนนะอีเมลเพราะเราพูดไม่ได้เราเป็นคนใบ้นะอีเมล ไอ้เหี้ยเราเป็นคนใบ้กันไอ้สัส
ไอ้เชี่ย
มันมันพูด
โอ้ย พี่
ฮะ
มันแรกจังเลยพี่
อย่าอย่าว่าแต่น้องเลยพี่ก็เป็นเหมือนกัน
ความแหลกนี่มันคืออะไรกัน
โอ้ โอ้ ดิบดิบโอ้ยเอ้ยเกือบชนแล้ว
เราเรากดแจ้งปัญหาไหม report เกม lag เกินไปอย่างนี้เหรอไอ้สัส
ไม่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 มันไม่ได้เป็นที่เกมน้องมันเป็นที่อืมคอมพวกเราเนี่ยแหละ
คอมเราเนี่ยแหละ
ว้าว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 น้องอีเมลเกือบชนแล้วโอ้โหแถวนี้ก็มีคนนะเฮียกูกลัวแบบเขาบอกด่าพวกเราหญิงมากเลยเฮีย แหลกก็แหลก เขาจะว่าพวกเราหญิงเหรอ
พี่อยากจะบอกว่าไม่มันไม่ติดค่ะพี่ไหนร้านหมูมึงอะฮะ
ช่างแม่มันไอ้เฮียกูหาไม่เจองั้นก็ไปทำส้มที่เดิมไปแหละส้มเฮียอะไรสับปะรด อืม
อะไรของมึงวะ
เอาเหอะสับปะรดคนน้อยอย่าเพิ่งรีบ
โอ้ยไอ้เหี้ยแหลกขนาดนี้มึงให้กูลงอะไรก่อน
อย่าเพิ่งรีบลงนะน้องอีเมลโอเคพี่จอดแล้วลงได้เลย
โอ้ยแหลกแหลก
กดล็อกรถก่อนยัดยัด
ไหน
ไอ้เหี้ยยัดล็อกล็อกยังไงวะช่างแม่มัน ทางนี้เร็วน้องอีเมลตามพี่มา
อยู่ไหนอะ
ข้างหลังมึงเนี่ย นี่ไงสับปะรดเห็นไหมน้องเห็นสับปะรดบ่
ไหน
นี่ไงสับปะรดสับปะรดพ่อมึง
ไหนทำ อันนี้มัน กดยังไงอะ
สับปะรดอยู่ตรงนู้นแล้วอยู่ตรงที่มีคนแสดงว่าตรงนั้นมีสับปะรดนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่สับปะรด
อ่าฮะนี่ไงกดอะไรกดอีเหรอ
เออ
มึงเราต้องมีบัตรทำงานก่อนเดี๋ยวแล้วเราไปเอาบัตรทำงานที่ไหนวะเนี่ย
สัตว์ต้องไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตกูลืม
พวกมึง
ก็ จี พี เอส ไม่ได้เออหรอกว่ารถมึงอะเออไม่ใช่
ว้า โอ้โอ้
เราไปเรา เฮ้ยนี่มันปั๊มน้ำมันไม่เหรอนี่มันปั๊มน้ำมันไม่เหรอพี่พี่จอดพี่
ไม่รู้